กับสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่คิงคำบ้านนา เศร้าๆพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่คิงคำลงมาวัดอีกแล้วพี่น้อง ใครยายให้วะ ยายปล่อยงัวให้แน่ อันนี้ก็สิเป็นหลังคาพี่น้อง้
ก็ปวดก็ปวดพี่น้องเอ ย
โอ้ยายสู้
ตื่นมาอยู่วัด
ตื่นเช้าลงวัด
ตื่นมาลงวัด เรียบว่าแล้ว หัวนาก็อยู่นี่
คนเห็ดก็อยู่นี่
สร้างก็อยู่นี่ กรรมกรก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
คันว่างแล้วก็เซิร์ชลงมาเด้อหัวหน้า
โดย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 
เพราะว่าคนยังมาบ่หลายเนาะเพราะว่า
ยังยังเฮ็ดขา
พระเยซูสิมาแต่เช้าพี่น้อง <coughs> เมื่อนี้สิมีอันอาหารมาเลี้ยงอยู่ได้
โอ้สาธุสาธุมานี่
สิไปสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว สภาพจากเอื้อทีบทางเมืองนอกเนาะ แล้วก็มีอัน
น้ำขิงนั่น อะไรพอเฒ่าเด้อน้ำขิงเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีจาก
น้อยมาจากใด
กรุงเทพเนาะพี่น้องเอื้อยแสงดาว เพิ่นฝากเงินมาหาร้อยบาท สมทบสร้างสร้างอัน ประตูโค้งหรือว่าประตูไซเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อทั้งสองฐานความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ใส่พี่น้องเลย
รวยๆเฮงๆกว่าเก่า
สบายดีพี่น้อง
หอยพี่ใหญ่สู้นี่
มื้อนี้ มาแต่เช้าแน่มื้อนี้เพราะว่ายังมันยากใน ที่หน้าครบเลยเด้
อ๋อสิได้มุ่งประมาณมื้อใด
แต่ ยังอีก ยังบ่ว่า ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วของแล้วสร้างจอดกับผู้เดียวออกแบบกับผู้เดียวมันยากนะ
เพราะ
คันสร้างจอดมันมีตู้สองจอดมันไผไปบ่ถึง
อ๋อ
แล้วมันซาตัวนี้หรอก
ยังมาแล้ววันนี้นะ
ยังยังอีกสั้นหนึ่ง
ฮะ
ยังอีกสั้นหนึ่ง สั้นน้อยไปเลย สั้นซื้อที่นาตัวนี้
เออ
สั้นหนึ่งสามสั้นเลย แต่ว่ายังยังเว้าบ่ได้
สามสั้น ยังอีกสั้นหนึ่งเนาะ
ยังอีกสั้นหนึ่งเป็นสั้นกับห้องเขาซ้ำที่นาเนี่ยเป็นไป
โอ้ อีกประมาณลายมือเต๋อบ่สิได้
หลายมือเติบเว่าบ่ได้
สิได้สิได้มุ่งอะไร
สิได้มุ่ง ยังเว่าให้บ่ได้ว่ามือได้สิแล้วยังเว่าบ่ได้
โอ้
อิงใส่อิงใส่สภาพการ
อืม
มันยากบางนี่แหละมันมันแสกเลยเด้ตัวแสกยาก
จะเสียแบบนี้ขึ้นไปอีกบ่สั้นหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขึ้นนี่สั้นหนึ่งเฮ็ดสี่ตัวนี้
โอ
พอ้ว่าคันว่าบุญวัสนามีละ สิได้เฮ็ดอันยอดสภาใส่
โอ
นะเฮ็ดบนยอดสภาจอมบานสุดท้าย
้ โดยสาธุเนาะ อันนี้ก็มีบุญอยู่ดอกนี่ มีอ่า เอื้อยทางกรุงเทพเพิ่นฝากมาหาร้อยบาทเอื้อย
เออ
เอื้อยอันนั้นก็เอื้อย เอ้ยแสงดาว
แสงดาว
สาธุบุญแมนอยู่ทาง
สาธุโอ้ห่วมบุญกันพี่น้องเลยได้ละ
นอ อันนี้ก็สิมอบให้พ่อใหญ่สู้พี่น้องห้าร้อยบาทเนี่ยเฮาคือบ่มีเงินห้าร้อยนี่
เออ
อ้าว
เออสาธุจับเงินเขาเบอร์พี่น้องเลยมีงานมีเงินเขาสาธุพี่น้องมาสวยเนาะอืมอันนี้ก็ให้
ใหญ่สู้ได้จับเงินคู่มือเนาะ โดย โดย
บุญคำนำสู้พี่น้องความบุญนำกัน อืมความเจ็บจะได้ความไข่สิมีพี่น้องเลยอืมเป็นได้แหละแดงหาเงินได้เงินหาคำมาได้คำ
โดย แม่น
ไปไต่ก็ให้ ปลอดภัยไปเนื้อก็ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ
โดย
ความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มีกันมันยืนมันยืนกันแล้วละ
โดย ในมาหาร้อยร้อย บาทก็ให้ได้กลับไปหาร้อยล้านเด้อเอ้ยเด้อ
นี่ก็ถือว่าคะแนน แม่นถือว่านี่ก็อุปถัมภ์นำกันก็ดีนี่ก็ได้ปูนหาสอบ
แม่น
กันเล็กก็ได้สามโต
เล็กได้สามตัวก็สาธุพี่น้อง
ใช่ไหมเล็กข่าว
หลายคนผสมเข้ากันเนาะ
ก็บดอำถือว่า
แม่น
ตกมือผู้ขาถือว่าบ่ได้ ไประนามไปใช้ดอกมีแต่รายจ่ายเขานี่เบิด
แม่นอันส่วนหลังคาน่ะเด้อพี่น้องสิแจ้งให้พ่อใหญ่สู้ ว่ามีเอื้อยกับอ้ายเพิ่นทางเมืองนอกเพิ่นประมูลมาแล้วว่าเท่าใดหั้นนะ
สาธุเนี่ยมุง
แนวมุงเด้อเฉพาะอ่าอิหยังก็สังกะสีมุงเนาะ
สังกะสีมุง
แม่นหรือว่าทั้งมุงทั้งเทิงสั้นเทิงนั่นแหละ
โดยโดยโดยก็สาธุ
แม่น อ่าให้เจ้าว่าเท่าใดเลยให้เจ้ามาบอกเฮา
โดย สีให้สร้างเขาเจ้ามาไล่แบบซะก่อนอันสังกะสีเพราะว่าสิเหยียบเหยียบร่องนั่นนั่นเด้
แม่น แม่นเอาเอาแบบนั้นเนาะเอาสีแดงเด้อ
แต่ว่า แบบนั้น ที่ได้เพราะว่าพระอาจารย์อยู่อำนาจเจริญเพิ่นให้เอาแบบนั้น
โดยโดย
และให้สร้างแล้วมา มาแทกแล้วตัดมุมไล่ละจังว่ายังทันรู้จักราคาน้ำเด้อพี่น้อง
น้ำโหเนาะ
ยังบ่ฮู้
แล้วก็เอื้อยเพิ่นฝากมามื้อนี้นะหาร้อยเหรียญ
โดย
แลให้เฮาอ่าถือไว้เด้อพระเยซู
แม่นแม่นแม่น
อ่าเลยเพิ่นว่าให้อั่นซื้ออาหารการกินแหน่ถ้าอิหยังบ่เพียงพอเด้เพิ่นว่าอันให้มอบหน้าที่ให้เฮาโตโตห้าร้อย และสมมุติว่าเจ้าไปไปเอาอยู่ไสบ่พอเลยให้เจ้าอันมาบอกเฮาว่าเท่านั้นเท่านี้เด้อ
ตัวตัวเล็กตัวยัง
แม่ตัวเล็กหรือว่าตัวหลังคาค่ะบ่พออ่า
โดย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 
ทางสังกะสี มื้อนี้เฮาก็ถ้าได้รับเงินมาเฮามาบอกข่าวดีให้ฮู้
เฮ็ดไปสิก่อน
เออ
พอเฮ็ดไปสิก่อนเพราะว่าก็ที่ก็อยู่บ้านนี่ก็แพน้ำ พี่น้องในบ้านแหละเพิ่นช่วยบ้านนี่เพิ่นก็ช่วยปลาสองโล
อืม อืม
เพราะว่าอยู่นี่มีแต่ว่ากินขาบเดียวขาบเพน
แม่นแม่น
เดี๋ยวแจกแต่รายจ่ายเรื่องกินกะสิบ่ปานใดดอก
โอ้ เนาะบ่ปะ
โตรายจ่ายโต อุปกรณ์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ย ถ้ามันเรือหลังคาแล้วเฮาจังเอาลงมาเสาเนาะ
จัง แม่จังลงมาเสา
ถ้าบุญถ้ามีต่อเอื้อกับอ้ายเพิ่นน่ะคือคือสิได้คือสิได้เฮ็ดแล้วสำเร็จแหละ
ก็สาธุพี่น้องเพิ่นว่า
สาธุเนาะ
บ่แม่นไอ้บุญมีต่อกัน
ให้บุญมีต่อกันหลายๆเนาะ
ตอนนี้ก็บ่ได้อำอายดอกเรื่องรายจ่ายยังบ่ทันรู้จักพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าไปผัดจะมันเกินคันสิเว้าไปผัดจะมันบ่พอก็บ่ดีอันนั้นพี่น้องเอ้ย
ดีใจ แม่ แม่น
ต้องไล่เลี่ยงให้สร้าง เขาผู้เหยียบมัน เอส เอ็น เค นี่ มาแทกให้ได้เขาประมูลราคาจังสี บอกพี่น้องราคาพี่น้องเลย
แม่น
เป็นจังไดผู้ค้าก็คันว่าเราสร้างสร้างจำเป็น
โอ้
ผู้เคยเห็นจักเดือนได้ดิ
อะต้นเสาเฮาได้เฮาสิได้แกะสลักบ่
ต้นเสานี่ก็สิได้ใส่ลายอันนั้นสาบอยู่ก่อน
อันบ่มีอันชื่อใส่บ่แต่ละคนแบบว่าเพิ่นสร้าง
สร้างมีซื้ออยู่พี่แล้วเสียดกำแพงอยู่พี่เห็ดป้ายพี่สองข้างนี่
แบบว่า
เฮ็ดกำแพงขึ้น
รายชื่อเพิ่นผู้สร้างหั้นนะ
รายชื่อผู้สร้างมี วันนั้นผู้ใดมาสร้างตัวใดผู้ใดมาสร้างอุปถัมภ์ตัวใดก็ใส่ชื่อตามตัวนั้นอยู่ไส
แม่น แม่น แม่น
อยู่ประเทศใด
แม่น
อืมได้ได้ใส่เพิ่น
โดยโดย
แต่ว่าผู้ที่ว่าหัวไตสะพานบุญมาแล้วก็มารายงานแล้วสิจดชื่อไว้แต่ละ
เออจดไว้เด้อนี่เด้อเอื้อยแสงดาวเมื่อวานนี่
คนน่ะนะ แสงดาวว่านี้
เอื้อยเอื้อยหยังเนาะอยู่ใน Facebook เฮานี่แหละเดี๋ยวเฮาสิเอาให้
เออบ่เลยจังจดไว้แต่ว่านี่ยังนั่นไหน
อืม หึ
ว่านี่ก็มีชื่อลืมชื่อหาชื่ออยู่ไผน้อวะอืม
อืม อืม
นั่นเด้
แม่ครัวลงมาอั่นให้
แม่ครัวลงมาแต่เช้าเนาะมื้อนี้
ไปเออบ่เฮาอั่นสิไปในเมืองเฮาสิไปซื้อเอาอ่ะก๋วยเตี๋ยวมาเล
โอ้ก็สวยพูดสวยพูด
ตอนเพลพอดีให้มาอั่นซันเพลหั้นนะ แล้วก็มาบอกข่าวดี
บอกเขาดีโอ้ยสาธุคุณคำจะสู้ด้วยกันเนาะ
แม่นให้มีกำลังสาธุ แม่นแม่น
สาธุ
มีหยังก็
จังว่า
ขาดเหลือก็
คันเว้าแล้วก็การสู่เรือเฮานี่ก็เพิ่นคือกับ เจ้าพระเขาสามองค์เพิ่นก็ย่อมือจะเพิ่นว่าให้พี่น้องตั้งก็มามาเบิ่งมาแย่งนำกันสร้างนำกันก็สาธุอืม
โดย อันเฮาก็เว้าเมื่อคืนนี่ก็เอื้อยเพิ่นก็โอนมาให้แล้วได้เฮาก็เฮาก็บอกเพิ่นว่าประมูลมาดูว่าเท่าใดเฮาก็ว่าบ่กล้ารบกวนเอื้อยเนาะ
ยังยัง ยัง
บ่กล้ารบกวนแล้วแต่เอื้อยกับอ้ายเพิ่นสิอั่นผู้พระเอน
แม่นแม่นบ่การรบกวน เป็นอะไรยิงตามเพิ่น
แม่นอิงตามเพิ่น
ช่วยก่อนตัวใดเพิ่นสิช่วยอุปถัมภ์ตัวใด
แต่สมมุติว่า ถ้ามันถ้ามันสำเร็จหลังคาเนาะเอื้อย ก็สิได้ฮู้เนาะว่า
แม่นสิได้ฮู้ว่าสิตัดมุมแล้วนี่ก็ตัดมุมแล้วตัดมุมแล้วก็ ประมูลให้ได้
เออเอ่อเท่าใดเท่าใดนะพี่น้อง
เพราะว่าสร้างกับพุ่น เสียวสร้างใหญ่มาจากปากซองเพิ่นผู้เหยียบเอ็นเคใส่เด้เพิ่นสิ
อาจสิแล้วด้วย
เพิ่นสิเหยียบแบบใส่ให้เลยนะ
เออโดย อาจสิแล้วแบบว่า น้ำไอทิพย์เอื้อยทิพย์กับไอ้ลูกกับจ้า
<laughs> จังหวะ
โดย
ก็สาธุเพิ่น
ก็สาธุบุญเนาะพี่น้อง
มาค้ำมาสู้มาเป็นห่มโพธิ์มาใส่ให้บ้านชาวบ้านลงแต่เฮาก็สาธุ
แม่น แม่น มื้อนี้เฮาก็สิไปรับเงินมาแล้วก็สิเพิ่นว่าอาหารก็ต้องให้กินเด้อน้องสร้างเฮ็ดก็ต้องบ่ให้หิว
บ่และสร้างนั้น
บ่บ่ให้หิวเพราะว่าหยัง
สร้างว่าเอ๊ะพออยากอยากประหยัดเงินแน่ซะ
เพิ่นว่า
คันว่าคันว่าพี่น้องก็มากอะจงไว้นำแม่น้องทิ้งก่อนก็ได้
อืม
เพราะว่ารายจ่ายนี่ก็สิบ่ปานใดบอกว่าบ้านนอกเฮากินหยังกินไปซะก่อน
อืม แม่น โดย
เพราะว่าคันว่าเพิ่นมาแล้วก็
หลักๆก็คืออยากได้อันนี้เนาะเออแม่น
แห้งสาธุ อยากได้ตัวนี้แห้ง
เออ
การกินเนี่ยว่าแพ้หันไปนี่ก่อนก็ได้
โดยโดย บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็สิมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นะ โดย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 
บ่ฮู้อัน เพราะว่าเฮาว่าสิเฉพาะอันคนมาเนาะถ้าว่าคนมาหลายก็จักสิบ่น้อยบ่หลายหั้นนะพี่น้องแต่ก็ที่เพิ่นประมูลมาห้าแสนให้เฮา
นะ จัง โอ้นะสาธุจะน้อยใจเพิ่นเอารถพวกเขา
ล้างก๋วยเตี๋ยว ฮะ
พี่พี่น้องเฮา มื้อนี้เพิ่นเพิ่นเลี้ยงก็สาธุ
โดยสาธุบุญให้เอื้อยกับอ้ายได้บุญหลายๆเนาะ
เออ โดยสาธุ
แล้วก็สิมามุงหลังคาอีกหาพร้อม
โดยโดยโดยยังบอกเพิ่นว่าสร้าง เพราะว่าสิเอาสร้างมาเหยียบอันแบบใส่ให้ จังสิมง
อืม
เพิ่นแทกจังสิรู้จักราคาว่าเท่าใดนะ
แม่นจากก็ที่ยังก็สิเฮ็ดแบบเรียบๆมันสิได้แบบงามๆเลยเนาะ <laughs> อ๋อเจ้ามือใหญ่มาแล้วพี่น้อง
เพราะว่า <laughs> มึงใหญ่มึงใหญ่มาเนี่ย
เจ้ามือใหญ่มาแล้วพี่น้อง
เอาเฮ็ดไปดินะ อยากเฮ็ดตาเพราะว่าคันเฮ็ดอันนั้น
เพิ่นก็บอกเฮาอยู่บอกมาบอกมาเอ้ยเท่าใดบอกมาบอกอ้ายมาเท่าใด
สร้างยังบ่สามารถว่าซั่นให้
เฮาก็บ่กล้ารบกวนมันมันหลายเนาะสองสามพัน
แม่นแม่นหลาย
สองพันเหรียญนี่แล้วเบิดบ่ ถ้าสองพันเหรียญนี่
สองพันเหรียญ สองพันเหรียญนี่ สิแล้วแต่สาบเสากับเทิงเด้อ
ฮะ หวยมันหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นผู้ใด
อ๋อมันก็แล้วเบิดแล้วซั่นนี่
เออ <laughs> มันบ่แม่นน้อยได้สองพันเหรียญนี่
โอ้ลืม
<laughs> เฮ้ยลืม
หกหมื่นกว่าพอแล้ว
เออมันเกือบเจ็ดหมื่นผู้เด้อ
สาธุ
ก็สองพันเหรียญนี่เนาะเพราะว่านี่เพิ่นให้มาเลยห้าร้อยนี่พี่น้อง
แม่นแม่น แม่นแล้ว
เฮาเอื้อยแต่สองพันเหรียญนี่หว่าบ่แล้วก็สิยังน้อยหนึ่งเด้อบ่แล้วก็สุดใจเลยซ้ำนี่เนาะได้สองพันเหรียญ
ว่าก็ยังบ่ยังบัดนี้ลงมาอีกทางประตูนี่อีก
เออ เฮาว่าเกือบเละพุ่นนะ
เกือบเกือบแม่นยังก็ยาคอยไปซะก่อน
เหลือเออ น้อยคอยปล่อยไปเอื้อย่
ค อยๆไป เพราะว่า ท่านว่าสิเว้าก่อนก็ยังบ่จัก แต่ว่าเขามอบให้เขามาแทกแล้วเขาไล่ประมูลทั้ง ทั้งลบทั้งสีหนา
แม่น
เลยหมดนะสิไล่ร่วมแล้วก็จังซี่ละ นะ
โหลูกค้าลูกชายยายเคี้ยวลงมาพี่น้อง
แต่ยาเขียวนี่นั่นดอกพี่น้องเอ้ยสิเว้าให้ฟังยังประมูลบ่ได้
โดย
อันพ่อจะไปไส
เอาล่ะพี่น้องจ๋ามาฮอนนี่เฮากะ สิเข้ามาบริเวณวัดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิขอลาปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณเอื้อยกับอ้ายแล้วก็พี่แสงดาวทางฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อพี่น้องอยากสั่ง ประตูน้ำเฮาก็ขอเฮียนเซิญเนาะพี่น้องเนาะ คนละเล็กละน้อยบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้ว่าเงินเฮามันน้อยบ่ให้คิดแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อให้คิดว่าห้าบาทสิบบาทเฮาก็มีค่า สิบคนก็ได้ห้าสิบแล้วพี่น้อง ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพ่อใหญ่สู้สิจดรายชื่อไว้พี่น้องว่า
แม่แม่แม่ยัง แม่หรือยังเอื้อยบ่เลย
เอื้อยเอื้อยน้ำทิพย์
อืม
เอื้อยน้ำทิพย์ไอ้ลูกครอบครัวเด้ เอื้อยน้ำทิพย์ไอ้ลูกห้าร้อยก่อน
เอื้อย อืม น้ำทิพย์ ทิพย์
แม่
ครอบครัวบ่ ดูบวกเนาะ
บวกบวกเอ่อสามีเพิ่นนำ
ดูสามีเพิ่นชื่ออะไร
ไอ้ลูไอ้ลูถ้า
เอื้อนี่เอื้อยเนาะอ้ายรู้เนาะ
อ่า ซื้อลูกก็ได้น้องน้ำทิพย์ อะไรบ่ได้เขาจังไปว่ากันเพราะว่า
ว่ากัน
เพิ่นสิจดรายละเอียดไว้เด้พี่น้อง
อันมื้อนี้ห้าร้อยเนาะ
ห้าร้อยเหรียญเด้อเป็นห้าร้อยบาทเด้อ
ห้าเออ ร้อยเหรียญ
แม่น
อืม เดี๋ยววันนี้ก่อนบ้านนี้อันนี้ได้หาร้อยเดี๋ยวนี้
พี่แสงดาวทางประเทศไทย
เออเก้าแม่เรื่อย
เอื้อยก็ได้น้องก็ได้
น้องทางดาวเนาะ
แม่น
ทางดาว
อ่าประเทศไทยเขียนว่า
ตัวนี้มันเลยจังใส่เนาะ
อืมห้าร้อยบาท โอ้ เราจะเขียนว่า เอฟ ซี
อืม
<laughs> นี่นี่ก็พอดีเนี่ย
มานี่ เออนี่นะนี่แหละตัวนี้ละ
เออจะไปเออเดี๋ยวนะคะเบิ่งสื่อเพิ่น
นะอันนี้อันนี้นั่นซื้อเพิ่นได้นี่
เดี๋ยวเบิ่งสื่อเพิ่นก็เด้อพี่น้องลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสื่อเอื้อยเมื่อวานนี่